สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องตัว TP-Link Archer AX ยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะฮะเพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่วันนี้เอง ผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ตัวนี้จะรองรับในเรื่องของ wifi หก รองรับในเรื่องของ onemesh นะฮะ แล้วก็ bandwidth รวมทั้งหมด พันแปดร้อย นะครับ เสาส่งสัญญาณจะเป็นแบบ Dual Band นะฮะ จะมีทั้งคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม คุณสมบัติคร่าวๆของเขาก็มีประมาณนี้นะครับ wifi หก ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งจุดแปด Gigabit Latency ต่ำ สามารถใช้อุปกรณ์หลายอุปกรณ์ในเวลาเดียวกันโดยไม่สะดุดด้วยเทคโนโลยี OFDMA แล้วก็รองรับในเรื่องของ Authentication นะฮะในรูปแบบของ ดับเบิลยู พี เอ สาม นะฮะซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ แล้วก็สามารถใช้พอร์ต Gigabit ได้อย่างเต็มที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่ง Gigabit นะครับผมทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลังนี้เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ wifi หก ว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะฮะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะบอกว่าตัว wifi จะครอบคลุมได้ทั้งบ้าน โดยที่เสาสัญญาณของตัวอุปกรณ์เองนะฮะจะมีอยู่ สี่ เสานะฮะที่สามารถส่งสัญญาณได้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับด้วยเทคโนโลยี beamforming นะครับผม แล้วก็จุดไหนที่สัญญาณอ่อนนะฮะเราสามารถซื้ออุปกรณ์ repeater ที่รองรับ one mesh เขาก็จะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว router TP-Link AX ยี่สิบสาม ได้นะฮะโดยที่เป็นชื่อ เอส เอส ไอ ดี เดียวกันนะฮะจะทำให้เวลาเราไปอยู่จุดไหนของบ้านก็จะไม่สะดุดในการเปลี่ยน เอส เอส ไอ ดี นะครับผมก็จะสามารถทำให้เราเล่น internet ได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ Smart Connect นะฮะก็จะสามารถที่จะรวม เอส เอส ไอ ดี ได้นะฮะทั้งคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะฮะให้เป็น เอส เอส ไอ ดี เดียวนะฮะแล้วระบบเขาก็จะจัดการของเขาเองนะฮะว่าเรายืนอยู่จุดไหนของบ้านนะฮะแล้วคลื่นตรงไหนดีกว่ากันเขาก็จะเลือกคลื่น สองจุดสี่ หรือคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ ให้เองอัตโนมัตินะครับผมในส่วนของพอร์ตในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของพอร์ตกิกะบิตนะครับผมสำหรับใครใช้คอมพิวเตอร์ก็แนะนำว่าต่อสายแลนก็จะได้ความเร็วที่เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็จะเรื่องของการควบคุมการใช้งานนะฮะเราก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ได้นะฮะในเรื่องของการบล็อกเว็บไซต์ต่างๆเราจำกัดสิทธิ์ว่าอุปกรณ์เครื่องนี้ไม่สามารถเข้าเว็บไซต์นี้ได้นะฮะแล้วก็สามารถจำกัดเวลาเล่นได้เล่นได้ในช่วงเวลาอะไรบ้างนะครับผมเราก็สามารถนำจุดนี้ไปใช้กับบุตรหลานของเราได้ในการกำหนดขอบเขตในการใช้งานเว็บไซต์แล้วก็เวลาเล่น internet แล้วก็อย่างนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้ในเรื่องของฟรี Wi-Fi นะฮะก็เหมาะนะฮะตัวนี้เพราะว่าสามารถที่จะสร้าง network แยกนะฮะสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะฮะจะได้ไม่มายุ่งกับ network ของเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตอนนี้เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับ อ๋ออีกอย่างนะครับผมตัวนี้มีแอปพลิเคชันของเขาเองนะฮะเอาไว้ตั้งค่าต่างๆได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ก็คือหน้าตาของตัว TP-Link Archer AX ยี่สิบสาม นะครับผม ในกล่องก็จะมีพวกคู่มือนะฮะ Quick Install Guide นะครับผมอ๋อตอนแรกนึกว่าไม่มีสายแลนนะฮะ อยู่ข้างล่างนะฮะสายแลน เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะฮะ อันไหนไม่ได้ใช้ก็เก็บออกนะฮะ ตอนนี้เราก็มาพบกับตัว TP-Link Archer AX ยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งการดีไซน์ของเขานะฮะ ข้างหน้านี้นะครับก็จะมีรูระบายความร้อนนะฮะข้างบนนะฮะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะครับสองข้าง แล้วก็กากบาทเป็นรูปตัว X นะฮะ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกแบบเงาประมาณแบบเป็น no back ตรงข้างล่างนี้นะฮะก็จะเป็นไฟแสดงสถานะต่างๆ เสาสัญญาณจะเป็นแบบ สี่ เสา High Performance นะครับผม ซึ่งตัวเสานี้นะฮะไม่สามารถที่จะถอดได้ แต่สามารถหมุนเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ พอร์ตการใช้งานนะฮะก็เป็นพอร์ต LAN นะฮะสี่พอร์ตนะฮะ แล้วก็พอร์ต WAN หนึ่งพอร์ตนะฮะ ปุ่มปิดเปิดนะฮะ แล้วก็พอร์ต power นะฮะ เสียบสายอะแดปเตอร์นี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของปุ่ม reset แล้วก็ปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส นะครับผม ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีรูระบายอากาศเพียบเลยนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะระบายความร้อนได้ดีนะครับผม ก็จะมีรูเอาไว้แขวนผนังได้นะฮะ แล้วก็เวลาตั้งนะฮะ ก็จะมีพลาสติกนูนๆขึ้นมาเอาไว้แบบยก แล้วก็ให้มันอยู่สูงจากพื้นนิดนึงนะฮะ เพื่อระบายความร้อน ก็จะมี label บอกในเรื่องของรหัสนะฮะ แล้วก็ชื่อ Wi-Fi default นะครับผม ตัวรูปลักษณ์ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม ดีไซน์ออกมาได้สวยงามดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กแล้วก็ทำการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันของตัว TP-Link เลยนะครับผม แล้วก็จะมาลองทดสอบการใช้งานดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันดับแรกเราก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบสายแลนนะฮะเข้าช่อง WAN ได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอไฟสถานะของ internet นะฮะให้เขาขึ้นนะครับผม แล้วเราก็ค่อยไปตั้งค่ากันนะครับ ถ้าไฟยังเป็นสีส้มอย่างนี้อยู่นะครับ แสดงว่าตัวอุปกรณ์เองยังไม่สามารถเชื่อมต่อ internet ได้นะครับผม ไฟเป็นสีเหลืองนะครับ แสดงว่าตัวอุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อ internet ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ ต่อมานะฮะผมก็จะมาทำการตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันนะครับผม มาลองดูกันว่ามันจะใช้งานง่ายขนาดไหน อันดับแรกนะฮะเราก็ต้องไปติดตั้งแอปพลิเคชันใน App Store หรือ Play Store ก่อนนะครับผม โดยพิมพ์คำว่า TP-Link เลยก็ได้นะครับ หาแอปตัวนี้นะครับผมนะฮะ เสร็จเมื่อเราเจอเราก็กดเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็ทำการติดตั้งนะฮะ แล้วก็รอการติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับผม ในส่วนนี้นะฮะเราก็ต้องใช้เป็น Wi-Fi ในบ้านเราที่ใช้ internet ได้ก่อนนะฮะ หรือว่าจะใช้เป็น สี่จี ห้าจี ก็ได้นะครับผม เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับผมนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะ เมื่อทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับผมจะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ ถ้าเรายังไม่มี TP-Link ไอ ดี นะครับผมให้เรานะฮะกดข้างล่างนะครับสร้าง TP-Link ไอ ดี นะครับผม เมื่อกดสร้างเสร็จนะฮะก็จะลิงก์มาที่หน้ากรอกอีเมลนะฮะ แล้วก็รหัสผ่านนะครับผม เราก็ทำการกรอกอีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่เลยนะฮะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มลงทะเบียนได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกปุ่มลงทะเบียนเสร็จนะฮะทางระบบจะส่งอีเมลนะฮะให้เรานะครับผมให้เราไปกดยืนยันเปิดใช้งานในอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็กดในกรอบสีเหลืองนะฮะคลิกไปเลยนะครับผม มีข้อความแสดงความยินดีนะฮะได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาที่แอปพลิเคชัน แล้วก็กดเปิดใช้งานและลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนทำการเพิ่มอุปกรณ์นะครับให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวอุปกรณ์ Archer AX ยี่สิบสาม ก่อนนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะฮะเขาก็จะลิงก์ให้อัตโนมัตินะครับเราก็กดกากบาทออกไปเลยนะฮะเพราะว่าเราจะตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันนะฮะไม่ได้ตั้งค่าผ่านเว็บไซต์นะฮะเราก็กลับมาที่แอปพลิเคชันของเรานะฮะตอนนี้แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเลยนะฮะเมื่อกดปุ่มเพิ่มเสร็จนะฮะเราก็เลือกชนิดของอุปกรณ์นะฮะของเราจะเป็น router นะฮะเราก็เลือก router เลยนะครับเมื่อเลือก router เสร็จนะฮะในที่นี้เราเป็น wireless router นะฮะเราก็เลือกที่ wireless router นะครับผมกดเชื่อมต่อไปเลยนะครับถัดไป ถัดไป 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 ในหน้านี้สำคัญนิดนึงนะฮะ ให้เราไปดูที่ตัวอุปกรณ์นะฮะ ในช่องของ internet นะครับผมว่าไฟ แอล อี ดี ของเขาติดเป็นสีเหลืองหรือเปล่านะครับผม ถ้าติดเป็นสีเหลืองก็แสดงว่าใช้ได้นะครับผม ก็เราก็กดไฟ แอล อี ดี Wi-Fi ติดนิ่งไปเลยนะฮะ ตอนนี้เราได้เกาะตัว Wi-Fi ของตัว router เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เลื่อนลงมากดเชื่อมต่อได้เลยนะครับผม เขาก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้เจอแล้วนะฮะตัว Archer ax ยี่สิบสาม นะครับผม กดที่ไอคอนตัว Archer ax ยี่สิบสาม ได้เลยนะครับ เมื่อกดเสร็จนะฮะ ก็จะเป็นหน้า wizard การตั้งค่าทั่วไปนะครับผม เมื่อเราตั้งรหัสผ่านเสร็จนะฮะ ให้เราตั้งค่านะครับผม ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น Dynamic ไอ พี นะครับผม แล้วก็กดถัดไปเลย ในหน้านี้ก็ไม่เปลี่ยน แมค address นะครับ ก็กดถัดไปอีก ส่วนหน้านี้นะฮะเขาก็จะบังคับให้เราตั้งชื่อ เอส เอส ไอ ดี นะฮะ แล้วก็รหัสผ่านของตัว Wi-Fi นะครับผม ซึ่งถ้าเราทำในหน้าเว็บไซต์นะฮะ มันก็จะไม่ได้บังคับนะฮะ ก็จะมี default ขึ้นมา เลือกว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะฮะ แต่ในแอปพลิเคชันเองเขาจะบังคับให้เราเปลี่ยนชื่อ เอส เอส ไอ ดี นะครับผม แล้วก็รหัสผ่านนะฮะ ในที่นี้ผมก็จะตั้งใหม่เลยแล้วกันนะครับ เป็น Test Wi-Fi นะฮะ เมื่อเราตั้งค่า เอส เอส ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านเสร็จนะครับผม เราก็กดถัดไปเลยนะฮะ อันนี้ก็จะแสดงข้อมูลนะครับที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้นะฮะ กดเชื่อมต่อเลยนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการตั้งค่าแบบง่ายๆนะฮะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อเราเข้ามาในหน้า config อุปกรณ์นะฮะเขาจะถามเราว่าให้เราเชื่อมต่อกับ TP-Link ไอ ดี เลยหรือเปล่านะครับผม เราก็กดคำว่าผูกตอนนี้เลยนะฮะ ในหน้าแรกนี้ก็จะแสดงชื่อ เอส เอส ไอ ดี ของเรานะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นะครับ ในส่วนของเครือข่ายบุคคลภายนอกนะฮะ ยังไม่ได้เปิด Guest Network นะฮะ ก็เลยยังไม่ขึ้น เอส เอส ไอ ดี ของ Guest Network นะครับผม เรามาในส่วนเมนูต่อไปเลยนะครับ เป็นเมนูเครื่องลูกข่ายนะฮะ ในเมนูนี้นะฮะก็จะแสดงข้อมูลของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ของ TP-Link นะครับผมก็จะบอกสถานะอัปโหลดดาวน์โหลด แล้วก็บอก ไอ พี นะครับผมชื่ออุปกรณ์นะฮะหากต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็สามารถกดไปที่ชื่อของอุปกรณ์นั้นได้เลยนะฮะก็จะแสดงข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับต่อมาก็เป็นเมนูเครื่องมือนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีฟังก์ชันน้อยกว่าหน้าเว็บไซต์นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่จำเป็นในการใช้งานอันแรก wireless นะฮะก็จะเป็นการตั้งค่า เอส เอส ไอ ดี นะฮะซึ่งเราก็ได้ทำไปเมื่อข้างต้นแล้ว อันที่ สอง ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ internet นะครับในตรงนี้ก็คือเช็คสถานะการเชื่อมต่อของขา แวนนะฮะว่าสถานะเป็นยังไงบ้างนะครับผมต่อมาก็จะเป็นการตั้งค่า ไอ พี ที วี ต่อมาก็จะเป็น onemesh นะครับผมก็สามารถตั้งค่าในตรงนี้ได้เลย แล้วก็มี คิว โอ เอส นะครับก็ตั้งค่าได้เลยนะครับผมการตั้งค่าควบคุมโดยผู้ปกครองนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการบล็อกเว็บไซต์ต่างๆ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็จำกัดเวลาการใช้งานนะฮะก็สามารถตั้งค่าในหมวดหมู่นี้ได้เลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเครือข่ายสำหรับบุคคลภายนอกในนี้จะเป็น Guest Network นะฮะแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าเปิดปิด Guest Network ได้ในแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเมนูแบ่งปัน Wi-Fi ในตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็กด คิว อาร์ Code นะครับเพื่อให้เพื่อนสแกนได้นะฮะต่อมาก็จะเป็นเมนู TP-Link ไอ ดี ในเมนูนี้ก็จะเป็นการผูก Cloud Service กับของ TP-Link นะครับผมเอาไว้ใช้งานตัวแอปพลิเคชันในขณะเราอยู่นอกวง Network ต่อมาก็จะเป็นการควบคุมไฟ แอล อี ดี ก็เป็นการเปิดปิดไฟ แอล อี ดี หน้าตัวอุปกรณ์นะฮะในโหมดการทำงานนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยเป็น Router Mode หรือว่าเป็น Access Point ได้นะครับผม แล้วก็การกำหนดการ reboot อุปกรณ์นะฮะก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันว่าจะให้ reboot ทุกๆวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับผมเพื่อเป็นการถนอมตัวอุปกรณ์นะฮะในส่วนของเมนูระบบนะฮะเราก็สามารถตั้งเวลาของตัวอุปกรณ์ได้นะครับผมแล้วก็จัดการรหัสผ่าน แล้วก็ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้เลยนะฮะแล้วก็สามารถสั่ง reboot อุปกรณ์ได้ แล้วก็คืนค่าโรงงานได้ ในส่วนของการตั้งค่าขั้นสูงนี้จะต้องตั้งค่าผ่านเว็บไซต์เท่านั้นนะครับผมฟังก์ชันในตัวแอปพลิเคชันมันก็จะมีที่จำเป็นต้องใช้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะถ้าอยากตั้งค่ามากกว่านี้อย่างพวก ดี เอช ซี พี Server เอ็น เอ ที Forward Port นะครับ ไอ พี วี ซิก อะไรพวกนี้เราก็ต้องเข้าไปตั้งค่าในหน้าเว็บไซต์นะครับผมเมนูของตัวแอปพลิเคชันของ TP-Link ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ถือว่าเป็นการตั้งค่า router ที่ง่ายนะครับผม แค่คลิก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 แล้วก็ตั้งค่าเสร็จก็ใช้งานได้เลยสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็ทำได้ง่ายๆนะเพราะว่าขั้นตอนเป็นภาษาไทยทั้งหมดเราสามารถปรับได้นะครับผมว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะฮะนะฮะเรามาเริ่มการทดสอบกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากตัว router ประมาณ ห้า เมตรในที่โล่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับผม ความเร็วดาวน์โหลดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะอัปโหลดได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกระเถิบไปเป็น สิบ เมตรนะครับในที่โล่งนะฮะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวผมลองเดินอ้อมไปหลังกำแพงดูนะครับ ว่ากำแพงหนา สอง ชั้นนะครับ จะลดทอนกำลังลงได้แค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับ ความเร็วดาวน์โหลดอยู่ที่ แปดสิบหกจุดสาม นะครับ แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผม เพราะว่าแพ็กเกจเน็ตของผมนะฮะ เป็น สามร้อยทับสามร้อย นะครับของ True นะครับผม ซึ่งความเร็วถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าการใช้ในบ้านก็มีการดาวน์โหลดมีอะไรแข่งกับผมนะครับ ผมก็ test speed ไปมันก็มีอาการ drop บ้างนะครับผม แต่ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ เพราะว่าปกตินะฮะ เวลาผมเกาะสัญญาณ ห้าจี นะฮะ จาก router ตัวเก่านะครับ ผมต้องเล่นอยู่ใกล้ๆมันประมาณเมตรสองเมตรนะถึงจะได้ความเร็วที่โอเคนะฮะ ถ้าไกลกว่านั้นนะครับ หรือว่ามีกำแพงกั้นนะครับ ความเร็วแทบไม่ได้เลยนะฮะ แต่ว่าตัว TP-Link Archer ax ยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ speed มาแบบเยอะกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเอามาใช้งานจริงถือว่าโอเคเลยครับสำหรับตัวผมนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะฮะ ในราคาค่าตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ได้ทั้ง Wi-Fi หก ทั้งเทคโนโลยี โอ เอฟ ดี เอ็ม เอ Beamforming เอ็ม ยู MIMO ซี พี ยู Qualcomm โหมดในการบล็อกเว็บไซต์กำหนดเวลาการใช้งาน internet แล้วอีกอย่างก็ยังรองรับในเรื่องของมาตรฐานการเชื่อมต่อพอร์ต แวน นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Static ไอ พี Dynamic ไอ พี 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 โอ อี นะฮะ แอล ทู ที พี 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 ที พี นะครับผม และอีกอย่างนะฮะรองรับ One Mesh นะครับผม ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ Repeater ที่รองรับ One Mesh ได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อดีของตัวนี้เลยนะครับ และอีกอย่างนะฮะ ตัวนี้ก็ยังรองรับในเรื่องของแอปพลิเคชันนะฮะในการ config ตัว router นะครับผม ก็จะทำให้เราใช้งานตั้งค่าได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะฮะสำหรับอุปกรณ์ใครนะครับที่ยังไม่มี Wi-Fi หก นะฮะ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับ เพราะอุปกรณ์ตัวนี้รองรับมาตรฐาน แแปดจุดสองจุดหนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับหากใครสนใจนะฮะก็สามารถสั่งซื้อมาทดลองใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการซื้อไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะที่สำคัญตัวนี้เลยนะฮะคือรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผมใช้ได้แบบยาวๆนะฮะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับในการตัดสินใจซื้อ router ตัวใหม่นะฮะผมคิดว่าเป็นหนึ่งตัวที่อยากฝากให้เพื่อนได้ทดลองดูนะครับผมเพราะผมลองแล้วถือว่าโอเคเลยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ